ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
แสดงว่า
เมื่อคืนนี่ก็ฟันมาเก็บเห็ดเอาว่าซั่น
นั่น แม่นนี่ตัวนั้น
ค่ะ
เฮ็ดก็มาอีกแล้ว
ได้เลขก็ได้สองมื้อสามมื้อเรียนกัน ไปหมู่ใดก็ต้นไม้คือเก่า
มาอยู่นี่ก็มันต้นไม้มันครับ
ค่ะโตบักใหญ่นี่เพิ่นก็ให้โชคนี่
ต้นประดู่
งวดตะกี้แม่บัวมานอนมันก็ออกคือกันได้นี่เพิ่น
สองงวดซ้อนเนาะแต่
ค่ะ
ต้นดูต้นใดล่ะแม่บัว
ข้างหน้าเฮานี่ล่ะ แต่ว่าเขามาโลดมันเป็นหยังดอก นี่เราบ่ว่าดอก
ตัวใหญ่เมืองเครื่องพี่น้อง ต้นดูต้นใหญ่ๆ พุ่นบ่ แม่บัวเราเป็นคนแม่นเด้อพี่น้องเด้อ เราเป็นคนแม่นนะครับ เอาไปเบิ่งนำกัน 35 เจ้าเห็นอยู่นี่ออกเป๊ะเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ ยังเห็นคือเก่าอยู่ มาสุดนี่จังหวะหลายเดือนแล้ว
บ่
หลายเดือนแล้วยังมาเห็นอีกงวดนี่ นี่เด้อ นี่เลข 5 มันสิเห็นชัดเจนแล้ว นี่มันเป็นปืนบ้างสิ มันมา นี่ นี่ เลข 5
เสย
นี่
ห้าตัวใหญ่บ่ขาวๆ
จ้ะ
บักใหญ่ได้บ่
ค่ะ นี่เลข 3 ลงมานี่ นี่ นี่เลข 3
โอ้ อันนี้คือหัวห้า เอาเจ้าเขียนว่านี่พี่น้องได้เห็นว่า เอาเจ้ามือเจ้าไป
นี่เลข 5 มันขึ้นมาเปื้อนมากดีเลยค่ะ
ข้างบนมันบ่ หางมันบ่นั่น
นี่ค่ะ นี่หาง นี่ ครับ งอมานี่ มานี่ นี่เห็นปืนมานี่ มานี่ มานี่
ห้า จ้ะ เอาห้า
จ้ะ นี่เลข 5 เลยตัวบัก
ครับ เลข 5
ลงมานี่ก็เลข 3 อยากมานี่ มานี่ มานี่
ทั้งหมดนี่คือ 3
ค่ะ บางคนสิบ่เห็น แต่แม่บัวเห็นชัดเจน
ครับ
ค่ะ
งวด 35 เห็นอยู่นี่บ่ เห็นจังซี่บ่
แม่นค่ะ นี่เลข 5 งามคือหยัง นั่งสิ นั่งสิ นั่งสิ
วันนี้ก็ไม่เห็น 53 อีก
ค่ะ นี่ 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 ที่ออกไอ้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
มาเห็นก็คือเก่า
ครับ
หลายเดือนแล้วที่แม่บัวบ่มา 3 เดือนแล้วบ่เนี่ย
ครับ
3 เดือนแล้ว ค่ะ
3 เดือนบัดนี้กลับมา ครบรอบ 3 เดือนมาเห็นเลขตัวเก่า
ค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่ง
จังใด นะครับ ถ้าถือกะมาทำบุญอยู่วัดโศกนะเด้อค่ะเด้อ อยู่วัดโศกเพิ่นก็ให้ตัวนี้ล่ะ
โศกใดละบาดนี้
โศกน้อยบ้านหนองพ่อบ้านท่องใสพารวย
โอ้ เอาบอกพี่น้อง ค่ะ ตัว
598พารวยเพิ่นให้ฝากช่องน้ำแน่เด้อ
ครับ
FC ก็ได้
แต่ว่าในใจเจ้าเลขนี่มีเลขตัวใดแน่
มีเลข3ตัวกะ261
261
ค่ะเขียนเบอร์โทรให้เพิ่นน้ำแน่ก็
พี่น้อง เขียนตามคำบอกก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเขียนเลขก่อน
ค่ะ แม่บัวไป2หม่อง3หม่องก็เลขตัวนี้35มาสัตว์
ครับ เดี๋ยวเด้ออยู่นี่เรียกอยู่ต้นดูใหญ่เฮ้านี่53 5335เนาะ
จ้ะ ค่ะ
เลขแม่บัว แม่บัว1ตรค65นี่ตัวใดเนี่ย
มี216เอ้ย261ค่ะ อันนี้เลขแม่บัวฝัน
261ครับเลขแม่บัวฟัน
อยู่วัดสุก วัดสุกน้อย บ้านแม่บัวนี่ละ
ครับ ครับ
<laughs>
เอาละเด้ก็บ่ห่วมสิแล้วห่วมบ่ทันแล้วดอก แม่บัวเรากำลังเราฝันเราเหตุการณ์ สู่เราสู่ฟังอยู่สู่พี่น้องฟังอยู่ เด็กแม่บัว ฝันบอก261นี่
ค่ะ อันเลขไอ้ สองตัวนี่คือ เห็นที่ต้นไม้53
53
ค่ะ
53ครับ53บาทนี้สองตัวคือ261นี่เด่นสองตัวบ่
เล่นให้เพิ่นเล่นรอด
61
มันแต่มันบ่เล่นเสียใจเด้คือจังหันแม่บัวเล่นบางหันนี่บ่ได้หอนเงิน <laughs> เกณฑ์หาน่ะ
16
เกณฑ์หาฟันได้ค่าอีหลีเด้
ฝันแม่นที่แม่บัวพี่น้องเขาฝันแม่นอยู่แล้วเด้อ บ่ธรรมดานะครับ ฝันแม่นอยู่แล้ว มาถามถ้าแม่มาถามรถ
ห้าวน้อยนี่ก็ให้ซุมือถือซุมือคือกัน
ถือซุมือมันบ่
แม่นค่ะ
เอานี่เลขนะครับ เลขแม่บัวนะครับ6116เห็นอยู่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับ53เน้นตัวได้แม่บัว
เน้น35
35 53เดี๋ยวนี้
จะ53 35ไงเพิ่นเรากลับมาโลด
เอากลับเอาเด้อกลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิหัวซักเด้
มันสิหัวสักกลับเอาเด้อพี่น้อง เขียนให้หน่อยๆเน้นๆละ
เอาอันเบอร์โทรลงน้ำเลย
โทรเบอร์โทรเบอร์อะไร
080
080
758
758
4729ถ้าผู้ใดอยากทำบุญน้ำแม่บัวก็โทรมา
4 7 29หาเบอร์แม่บัวเลยครับเบอร์นี่ เบอร์แม่บัวนะครับพร้อมกับแนวทางตัวเลข
ถ้าแตกตัวนี้ก็สิได้ทำบุญนะปะ
ครับเพิ่นกำลังสร้างหยังไรแม่บัว
อันพระสังฆจายเท่แล้วนะเท่ไปแล้ว
ครับ
ยังพันมีเงินสั่งอยู่ถ้าผู้ใดอยากทำบุญมากก็เลขแตกก็มาทำน้ำแม่บัว
เทฐานไว้บ่
ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ตัวพระพุทธรูปบ่ทันได้เฮ็ด
บ่เพราะว่าบ่ทันมีเงินสั่งเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิให้เลขแล้วเพิ่นให้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
61เนี่ย261เลขอยู่หันวัด
261
ค่ะเลขอยู่วัดเพิ่นสิสั่ง
เลขอยู่วัดเพิ่นสิสร้างวัดโศก
จ้า ท่องใส่ผ้ารวยเพิ่นไปไทย
ครับ
เพิ่นให้มาเพิ่นว่าสิมีคนซอยอยู่ดอกอีลาบ่ซั่น
ครับ ครับ
ถ้าเลขแตกงวดนี้นี่ก็คือสิได้อยู่เนาะ
ครับ เอาพี่น้องเด้อหาอยากทำบุญน้ำแม่บัวนะครับ
ค่ะ
นี่คือหมายเลขโทรนะครับนี่ของใจเบอร์ใดโอ้ของใจเลขหยังนะครับ โทรมาถามแม่บัวได้นะครับ นี่ครับ261 611 65335ตัวเน้นตัวหนักอยู่ต้นดูใหญ่ที่เรายืนอยู่นี่พี่น้องครับ แม่บัวคนงามแม่บัวคนสวยนี่ครับนี่ เอา แนวทางตัวเลขงวดนี้นะครับ
เมื่อวานนี้แม่บัวก็ไปเห็น 3553อยู่ต้นกู
นั่น
อยู่ต้นโพธิ์ทองเมื่อวานนี่ เพิ่นให้ชัดเจน
เจ้าไปโพธิ์ทองคนบอก
เมื่อวานนี่ไปกับอันท่องใสพระรวยนี่แหละค่ะ
ครับ
แต่ถ่ายคลิปอยู่พุ่นล่ะเมื่อวานนี่ เห็นอยู่ต้นไม้คือกัน53เมืองเกิ้งคือกันเลยค่ะเนี่ย
ไปใช้แต่เห็นแต่ตัวเจ้าต้น
แมน
โอ้กดไลค์กดแชร์แม่บัวนะครับจะมันเล่าให้เรียกครับพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ให้ท่องใสพารวยน้ำเด้อ958พารวย
ครับ
58พารวย อันเบอร์โทรแม่ บัวเบอร์ได้ก็
080 758 4729
758
นี่คือแนวทางตัวเลขของแม่บัวนะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วพี่เนาะเอา
758
จ้ะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับขอบคุณแม่บัวหลายๆเด้อแม่บัวเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนที่ทั้งหลายค่ะ
ที่ให้แนวทางตัวเลขแก่พี่น้อง FC นะครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะที่ ค่ะแต่ว่าแม่บัวโศกแล้วเด้
โชคแล้วบ่ครับ
ฝันดีพร้อม
เอ้าคือดีนะครับคือดีใจน้ำแถฝันดีแล้ว
งวดนี้ ค่ะ ไปยังกับมิแต่แนวได้
แสดงไว้
เมื่อคืนนี่กับฟันมาเก็บเห็ดเอาว่าสั่น
นั่น แม่นนี่แหละตัวนั้น
ค่ะ
เฮ็ดก็มาอีกแล้วตัวนี้
ได้เลขก็ได้20,000 30,000เลี้ยนกันไปหมองไหนกับต้นไม้คือเก่า
มาอยู่นี่ก็แม่นต้นไม้มันบ่ครับ
ค่ะโตบักใหญ่นี่เพิ่นก็ให้โชคนี่
ต้นประดู่
อ๋อตะกี้ตั้งแต่เขามาใหม่
งวดตะกี้แม่บัวมานอนมันก็ออกคือกันนี่ เพิ่นให้
สองงวดซ้อนเนาะตะกี้เนาะ
ค่ะ
เที่ยหนึ่งกับ 17
อยู่นี่ก็ได้สองสองเองมามื้อนี้ก็บ่ได้ตั้งใจสิมาดอกเพิ่นโทรก็เลยได้มา
อืมเพิ่นมีงานเพิ่นก็เลยโทรให้มาเนาะ
ค่ะ แมนแม่บัวว่าโอ้ไปเบิ่งเลขก็น่าทามันเข้ากันว่าซั่น มั่งตัวเดียวกันเลย
ตัว
เป๊ะเลยค่ะ
ตัวเดียวกับอยู่ไสครับ
ด้วยแม่บัวก็เห็นอยู่วัดอันแม่บัวที่สร้างวัดสุก วันจ้าวันสุกน้อย
น้อย
วัดโศกน้อย
จ้าแม่บัวกำลัง